สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมารับชมนะครับเนาะ ปู่ไชยวานครับพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ หลัก 10 ล่างปู่ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ครับ หลัก 10 ล่าง 6 นะครับท่านผู้ชม ครับ มา 65 พี่น้อง งวดนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง เดินทางมารับชมต่องวดนะครับผม นะครับ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งมาชมนำกันครับ ว่าปู่ขึ้นกระดานให้ชุดใดตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ กับบรรยากาศ เอ้า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ครับ ขึ้นเพิ่นขึ้นมากันหลายแท้มื้อนี้ โอ้ เอา สวัสดีครับคุณแม่ อันนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดแห่หยังก่อนครับคุณแม่
นี่แหละบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟติ ใช่ โอ้ อันนี้มาเนาะครับเนาะ โอ้ ให้ผ้าแดงมันขึ้นนี่เนาะ <laughs> ให้ผ้า โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาพี่น้อง เอา บุญบั้งไฟวันที่เท่าไหร่ก็แม่
ที่ 18
วันที่ 18 19 แม่นบ่ โอ้ อันนี้จะเป็นขบวนแห่เพิ่นเฮ็ดมานะครับผม เฮ็ดมาพี่น้องนะครับ อันนี้จะเป็นช้างนะครับนี่เนาะ ครับท่านผู้ชมพี่น้อง อันนี้ช้างนะครับเนาะ ครับเพิ่น ผมมาจากพุ้นนะครับ ว่าทั้งสว่างทั้งบงเหนือ
มาอย่างว่านี่
มาหาปู่นี่ครับผม ครับ มาเบิ่ง <laughs> โอ้ นี่ครับ ช้างพี่น้องครับ เพิ่นกำลังขึ้นโค้ง จะปั้นในขบวนแห่ แห่งานบุญบั้งไฟนะครับเนาะ อันนี้กะม้าครับ ให้ผาแดงเพิ่นก็ขี่ม้านี่เนาะแม่
ป๊าด ม้าคือตัวใหญ่เลยพ่อ
เออ
เอาเขาหน่อยแต่เท่านี้
อันนี้ก็ค่ะแม่
คนจังขี่ได้
เนาะค่ะ
ผาแดงกับเมียเลยเนาะ
อันนี้ช้างใหญ่บ่คะนี่ ช้างยังบ่เห็นแล้วอยู่เนาะค่ะ
ครับ
สิแห่บั้งไฟเนาะค่ะ
เอายังนะแม่
ไม่ยังค่ะพ่อ
ของดีมาแจก
โอ้
68
โอ้ อันนี้พ่อ คือเขียนไว้สู่ใบ โอ้ มาแต่ไสเด้ มาแต่ไส
จริง
อันนี้ก็พ่อ อันนี้ก็แม่
มันจะง่วย
พ่อใหญ่กิ่ง นี่บ่ ของเพิ่นนี่บ่
นี่ล่ะ
โอ้
บ่เห็นโดนยังก็สิเห็นหน้า
โอ้ เพิ่นให้ 68
แต่พัดโควิด
พี่น้อง 68
เออ 68
โอ้
เอามาแจกเลย แจกทุกคนเลยค่ะ
ตลาดมืด มืด ตลาดมืด
เอาไปลงกินต้องให้เขาเจ้าซื้อ
ให้ได้โชคเลยนะพ่อ โอ้ ของพ่อเองเน่นบ่นี่ เลขพ่อเองเลย โอ้ พี่น้องครับ พอดีมาถ่ายนี่ครับ ถ่ายมานะครับเนาะ ถ่ายมาถ่ายช้างมันจะแห่
หูใส่หูใส่
เอาท่านผู้ชม
วันที่ 18
ครับ จังเข้าไปเบิ่ง ไปเบิ่งตัวเลขนำกันท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่าปู่ขึ้นกระดานให้หรือยัง แต่ว่าพ่อเพิ่นเขียนตัวเลขให้พี่น้อง 68 เนาะครับท่านผู้ชม นะครับผม เพิ่นจะมีนะครับเนาะ ครับ งานแห่นะครับเนาะ บุญบั้งไฟนะพี่น้องครับ ปู่ไชยวานนี่ครับ อยู่นี่แหละ อยู่อำเภอไชยวานนี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ อยู่วัดนะครับเนาะ ครับ ก็จะมีขบวนม้าขบวนช้างนะครับเนาะ ม้าก็ให้ผาแดงนางไอ่ขึ้น <laughs> ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านเฮาเนาะพี่น้องนะครับผม ครับ จั่งพาเข้าไปรับชม ครับ ว่าปู่ขึ้นกระดานหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่ไชยวาน งวดที่ผ่านมาหลัก 10 ปู่ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้พี่น้องนะครับผม มาชมมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่างวดนี้ปู่ขึ้นกระดานหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม
มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน
เอา สวัสดีครับคุณพ่อนะครับเนาะ ปู่ก็อยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ เอาเบิ่งว่าปู่ขึ้นกระดานให้หรือยังนะครับ งวดวันที่
สวัสดีค่ะพ่อ
16 พฤษภาคม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บนล่างเห็นไหมครับ แต่ว่าปู่เขียนว่างดพี่น้อง แต่ว่าปู่เขียนตัวเลขให้อยู่ท่านผู้ชม วิ่งเอาเด้อพี่น้อง หรือรูดเอานะครับผม งวดที่ผ่านมาถ้าเห็นตามสูตรปู่หลักปู่ก็แม่นอยู่เด้อพี่น้อง
6 กับ 8
ครับ งวดที่ผ่านมา
เอากระตรงกับคน
หลัก 10 ล่างปู่ให้ 6 เนาะครับท่านผู้ชม
อยู่หลังตู้คือไดบุก็บ่เห็นอยู่หั่น หลังตู้เย็นหลังใหญ่ ตู้เย็นหลังใหญ่น่ะ
นะครับพี่น้อง ครับ บนกระดานนะครับ บนวิ่ง 6 เด้อพี่น้องเด้อ ล่าง 8 ตัวเดียว บน 6 ตัวเดียว ท่านผู้ชม งวดนี้ปู่ก็ให้แบบแปลกพี่น้อง ให้เลขตัวเดียวเนาะครับท่านผู้ชม บน 6 ตัวเดียว ล่าง 8 ตัวเดียว ก็ตรงกับพ่อเพิ่นนะครับเนาะ ที่อยู่ขบวนที่เพิ่นจะเฮ็ดปั้นม้าปั้นช้างพี่น้อง ครับ เพิ่นเขียนแจก 68 เอ้า คือตรงกับปู่แท้พี่น้อง
บักคิง บักคิง
<laughs> ชื่อว่าพ่อ เอา
มันเขียนเลข
ค่ะ เพิ่นเขียนให้คู่คนไหมพ่อ
เพิ่นเขียนให้ไหมพ่อ
ค่ะ
ครับผม เพิ่นว่าเลข
เลขเพิ่นเข้าดีบ่พ่อ
โอ้ย หาเข้าหาบ่น่ะ
ค่ะ
หาเข้าหาบ่นะพ่อเนาะ ครับ เอา หามีโชคนำเพิ่นเนาะพี่น้องครับ กับบังเอิญมาตรงกับเลขปู่พี่น้อง เพิ่นเขียนให้ 68 เพิ่นสีกแจกนะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ หามัก
มันว่าได้ใส่มาหาเขียน
<laughs> เพิ่นเขียนใส่
เขียนคู่ใบไหมพ่อ เขียนแจกคู่คน
เขียนแจกสู่คน 68 นะพี่น้อง
คนแก้วให้
ครับ
ค่ะ ก็ตรงกับของปู่เนาะค่ะ
ของปู่นี่พี่น้อง ปู่ก็ให้วิ่ง
วิ่ง 6
วิ่งบน 6
ให้ 6 ตัวเดียวบนนะครับ ล่าง 8 ตัวเดียว เผอิญมาตรงกันกับ 68 ที่เพิ่นเขียนให้นะครับ มักตัวใดก็จับใส่เลขปู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ บน 6 ตัวเดียว ล่าง 8 ตัวเดียวครับ เป็นเลขวิ่งก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมนะครับ ปู่ขึ้นกระดาน แต่ว่าปู่เขียนว่างดนี่พี่น้อง แต่ว่าปู่ก็ให้มาอยู่ครับตัวหนึ่งนะครับเนาะ ปู่เขียนทับบ่แน่เด้พี่น้อง เห็นบ่ครับ เลข 6 กับข้างหลังอ่ะเป็น 61 ก็ได้พี่น้อง กับ 81
เขามีเต้ายิงเอาเขาถือกุ้งมาได้
ครับ อันไหนก็พ่อ
บ้านนี้เขาได้หา
ทางไหนพ่อ
กรุงเทพ
เลขมาจากกรุงเทพ
ว่าหันเขาได้ศูนย์
มันได้ศูนย์
ว่าหันเขาได้ศูนย์
ครับ
เขาวิ่ง
วิ่ง
เขาวิ่งเอาอย่างเดียวเขาก็ซื้อคู่เลย
โอ้ งวดนี้ได้ห้าที่พ่อ
บน
อันนี้เพิ่นซื้อกิ่งที่พ่อ ที่เพิ่นเขียนให้เลขให้นี่พ่อ
เออ
โอ้ อ๋อ <laughs> ปูกะว่าอยู่พี่น้อง เอา 68 เอาคือว่าบังเอิญแท้สนอกนะครับผม
ตรงกับของปู่
ตรงกับเลขปู่พอดี
ค่ะ
เอากับเลขคู่เดียว พี่น้องหามักนะครับเนาะ หาเพื่อมีโชคนำเพิ่น 68 นะครับผม เห็นชัดบ่ครับพี่น้อง ครับ วันนี้ปู่ก็ให้บนตัวเดียว ล่างตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ครับ <laughs> บุญบั้งไฟติพ่อ บุญบั้งไฟนะพี่น้อง ช่วงนี้บ้านเฮาจะเป็นบุญบั้งไฟ เพิ่นจะแห่วันที่ 18 19 ครับท่านผู้ชม เพิ่นกำลังปั้นม้าปั้นช้าง ให้พี่ผาแดงกับนางไอ เพิ่นแม่เพิ่นว่า <laughs> เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งปู่ครับผม เอาพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่
โอ้ มังเขาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดอิหยังพุ่น
โอ้ พุ่นน่ะน้องพุ่นน่ะ
เออ
ว้าย เขาก็ใส่ใจเลย
ครับ
ว่ามันไปเซามา
มันก็มีอันมองไว้อยู่พุ่น
หมู่ใด
บนวิ่ง 6
ฮะ
หมู่นี่กับหมู่ใด
เนาะครับ ล่าง
จักแล้วว่าท่านได้
มีสองหมู่บ้านนี่แต่ละบั้ง
เอาท่านผู้ชม งวดนี้ปู่ให้
คู่กันกับหมู่
บนตัวเดียว ล่างตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ หาจับคู่ใส่เอา
ยกสลากไปตัวคู่หมู่ 13 บ่
เจ้
ยกสลากเอาดิ
คนนี้กับหมู่นี่
บ่าวเฒ่าเขียนเลข เขียนเลขพ่อกิ่งนะครับเนาะ เลขพ่อกิ่ง 68 ได้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นเขียนเลขแล้วเพิ่นยื่นให้ไหมพี่น้อง เอาตรงกับเลขปู่นะครับเนาะ ครับ ผู้ใดมีตัวชอบก็รูดเลขปู่ได้เลยครับ บนนะครับ หลัก 6 ล่างหลัก 8 นะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม อันนี้เป็นเลขพ่อกิ่ง กับพ่อกิ่งเพิ่นให้ เขียนให้ 68 นะครับ ฝนตกบ่ครับพ่อ ทางนี้มื้อวาน
โอ้ย ตก
ตกแฮงคือกันเนาะพ่อเนาะ
เออ ตกแฮง
โอ้ ตกแฮงคือกันท่านผู้ชม
บ่ซ้ำบ่
ไคแน่เนาะพ่อเนาะ มันฮ้อนหลายๆ
เออ
โอ้ ฮ้อนคัก
เขาก็ว่าเพิ่งสิเริ่มตกอยู่วัน เริ่มวันที่ 11
ครับ
ฮอดวันที่ 14
สิตกอีกอยู่เด้ครับผม นะครับเนาะ ครับ ฝนตกมานะครับ ต้นไม้ก็เขียวขึ้นอยู่พี่น้อง อากาศมันร้อน ฮ้อนคักบ้านเฮานะครับท่านผู้ชม
ตาย ต้นไม้จนตายว่าหดปานนี้
เออ มันฮ้อนคักเนาะพ่อเนาะ
มันบ่คือน้ำฝน
ครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เลขพ่อกิ่งก็ได้เพิ่นเขียนให้นี่ครับ 68 เห็นชัดบ่พี่น้อง ครับ ตรงกับเลขปู่พอดี บนปู่ไชยวานให้ 6 ตัวเดียวครับ ล่าง 8 ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้เพิ่นจักได้มาแต่ไสหรอกครับ เพิ่นเขียนแจกให้อยู่ในวัดนี่ครับผม <laughs> หาลังเทื่อก็แม่นเด้ โอ้
เทื่อก็แม่น
หาลังเทื่อก็แม่น ครับ
เพิ่นให้ประจำบ่คะพ่อ
บ่เหลียวก็คิดออก
คิดออกก็จังให้ติพ่อ
ก็พอดีเนาะค่ะ ตรงกับของปู่พอดีเนาะค่ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเด้อครับ ปู่ขึ้นกระดานให้แล้ว ที่แรกปู่ว่างดเด้อพี่น้อง แต่ว่าคือใส่กับเลขคือเข้ากันดีนะครับ 6 กับ 1 นี่ครับ <laughs> กับ 8 กับ 1 กับ 0 นี่พี่น้อง นะครับเนาะ 6 ตัวเดียวบน ล่าง 8 ตัวเดียวท่านผู้ชม นะครับเนาะ ครับ มีตัวชอบจังมาจับใส่เลขปู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับเนาะ เลขพ่อกิ่งกับ 68 ท่านผู้ชม เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณปู่พี่น้อง ปู่เขียนให้ตัวเดียวเนาะครับผม เอาเนาะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับเนาะ ขอทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ เฮงๆ เด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ